สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะพี่หนิงก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกบอนสีกันนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบปลูกบอนสีนะคะ ก็สามารถปลูกในกระถางก็ได้นะคะท่านผู้ชม แต่วันนี้พี่หนิงก็จะมาปลูกในไหค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่มีไหเล็กๆนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงก็จะเอาบอนสีเนี่ยไปปลูกในไหเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะนะคะท่านผู้ชมมีไหแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้แล้วก็สามารถนำกลับมาเป็นกระถางปลูกบอนสีนะคะ ได้เลยนะคะพี่หนิงก็จะใช้ดินนะคะ ดินที่ผสมกับมะพร้าวสับ แล้วก็เพื่อใบก้ามปูนะคะ ใบมะขามหรือเราหมักทิ้งไว้นะคะ แล้วก็นำมาปลูกได้เลยค่ะไหของพี่หนิงก็จะไม่เจาะรูนะคะ เวลาน้ำลดเนี่ยก็จะขังแล้วเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ เพราะบอนสีเนี่ยเขาก็จะชอบน้ำด้วยนะคะ และเราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะหลังจากที่เราใส่ดินนะคะ ลงไปแล้วพี่หนิงก็จะใช้นี่เลยค่ะ เป็นบอนสีงัวแดงนะคะ ปลูกง่ายเป็นง่ายเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมมือใหม่นะคะ ที่ชอบปลูกบอนสีนะคะ งัวแดงเนี่ยเขาจะปลูกง่ายเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาบอนสีของเราลงไปในไหเลยค่ะ แล้วก็เติมดินลงไปอีกนะคะท่านผู้ชมถ้าเราใช้มะพร้าวสับนี้นะคะ เขาก็เวลาเรารดน้ำนะคะ มะพร้าวสับจะช่วยเก็บความชุ่มชื่นได้ดีเลยค่ะท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำเลยค่ะปลูกในไหนะคะ จะช่วยเก็บน้ำความชุ่มชื่นได้ดีเลยนะคะ ท่านผู้ชมมีไหเก่าๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าทิ้ง แล้วก็นำกลับมาปลูกบอนสีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นไหที่รั่วแล้วนะคะ ก็สามารถนำกลับมาปลูกบอนสีต้นไม้อย่างอื่นก็ได้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่หนิงก็พาท่านผู้ชมมาปลูกบอนสีในไหเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อไว้ประดับค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ